No blood for you.
Oh, let's do this! Holy moly!
That is too
Normally.
This is where you prove yourself. Well,
Nailed it! Nailed it!
already made up my mind.
ยิงตรงกลางไปไอชาร์ดบล็อกอีกแล้วครับ เดือดๆไว้แต่ก็ไม่ไหวผมเฟิร์สบัตรครับปั๊ปปี้โดนเข้าไป บัตรไรไปฮะไต่หินมา อีกเควียงอัดเข้าไปครับผมใส่นู่นซักซ่า เวียงขวานปาเข้าไปฮะเอ็นชาร์ดยับต่อยไปทัดเควียงใส่นั่นมิดวันฮะโยกลงครับปั๊ปปี้ ส่งก็เฟสครับดึงไว้ก่อนใส่นั่นใส่ฮะ โรลลิงกิ้งมาชนก็เต็มๆครับผมท่านโนเทลตายฮะ อิงสเวลพยายามจะถอยครับ และนี่ปั๊ปปี้ครับจุกจุก โยกโยกไป ยังไงดีครับมานาไม่พอยิงพิตันเลยครับเอ็นชาร์จหนืดแล้วกันฮะไล่ตี แล้วรอซัมมอนช็อคเวฟเหรอ ช็อคเวฟมันเข้าไปนี่เกือบตายครับมิดวันยิงสวนมาเอาตัง จุกหลบหนึ่งทีครับผมเซเทอร์โมเมนเตอร์แล้วก็หมดระยะเวลาไปฮะ ทางด้านนี้เฮฟวี่ลิเกสพาจุนีครับเจอมาทำแมนโซโลคิวครับผม สกอร์เป็น 3-1 ฮะโอ้โห หวานใส่อัดลงเลยครับมิดวันตายผมมีชาเข้ามาแก๊งนะ ยิงเสียนทศสันครับยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆครับปั้นมานาภูกันไปฮะ แล้วก็จับผมลงไว้ครับผมโรลลิ่งกิ้งสวนไปครับใส่ด้านเซฟยับต่อแล้วกรีป่าสตาร์ทยัดอีกทีครับทางด้านโดเซฟตายไหลต่อที่ทอมสันฮะทอมสันไม่รอดผมดับเบิลคิวนั่นนีชาครับ สกอร์เป็น6-1ครับหนักหน่วงจริงๆครับเกมนี้ เงินนำอยู่ 2K ทีม Secret ยังไม่ได้เฟซบุ๊กครับผม สโนว์บอลป่าเข้าไปแต่เปิดฮิวค้างไว้ก่อนครับบาเป้ รับเชอร์ผมโดนไปที่ใครฮะ โดนไปที่ซักซ่า ใส่ค่อยๆตีไปเลยครับโรลลิ่งกลิ้งไปเอาโดนเอาไรแล้วก็สะดุดกลางอากาศฮะ ส่วนนั้นบาเป้เตะหินครับผมพยายามจะลากเลือดแต่ว่าวาร์ปหนีก็ไปก่อนฮะ บัตรไร้วางแล้วครับผมทอมสันโยนทิ้งไปอีกครั้ง
Nature.
ไอชาร์ดบล็อกไว้ฮะ วางนั้นบัตรไร้ลงครับ ใส่โยกออกมาก่อนฮะ อิงสเวลไล่บทแล้วก็แท็กทีมตีครับผม ใส่ไม่รอดครับเจอทอมสันโยนครับก็มาทับตายไปเลยโซปลายจับขึงไว้ครับผมแล้วก็เคลี้ยงมาสโนว์บอลชนเข้าไปใส่นาโนของฝั่ง เอิร์ธสเปดครับผมโดนจับผมช่วยไว้ฮะ แล้วโผล่มาดาเมจสเปซที่หนึ่งกลิ้งออกครับไม่ได้นั่นยับซอตายฮะ OG ก็โถมกลับคืนมาด้วยเช่นกันนะสกอร์เป็น7-5ครับ ว้าวแล้วฮะ ทางด้านนี้ครับผม เอารันช็อตเปิดเข้าไปครับตัวของปั๊ปเป้ทอมสันตายฮะโอเพนวูดเปิดมาโป่งยับต่อครับโนเทลไม่รอดครับดับเบิลคิวนั่นมาทำว่าแมนครับ แล้วไลซิลเลอร์ก็มาแก๊งบ้างครับผม โยกของซักซ่าฮะแล้วก็ทอมสันทอสอวลันกดเข้าไปฮะ นิชาถอยไปก่อนฮะสโนว์บอลชนก็วอร์พันต่อยมาทางด้านของนิชาตายโซปลายถึงคู่ไปฮะ แมกนิไทระเบิดมาการเดียนเจลย้ำต่ออีกทีครับ รับเจอวางเอาไว้ ยังไงต่อฮะ อันนี้ทอดเอารันย้ำต่ออีกทีผมปั๊บเป้เรียบร้อยฮะ ดับเบิลคิวท็อปสันทางด้านโลของฝั่งท็อปสันครับเข้ามาเก็บเบลตี้ลูนฮะ ไล่ตีกันไปข้างนี้ครับผมยับซอว่างฮะ ยับซอแตกพ่ายหมดส่วนโนเทลแตกเหมือนกันครับ วิ่งอ้อมมาใส่เดอะแฟตครับผมแต่แตกสามแล้ว Secret โอเพนวูดเปิดมาจ้วงยับครับผม สวัสดเอารันย้ำต่ออีกทีครับ อัดหนักไปฮะทางด้านของมาทำว่าแมนแตกแล้วครับโดนพิกออฟทีละตัวฮะ จะเอาให้ได้ครับตอนนี้ทอมสันโดนบอมอันติไปเอาไม่ช่วยกันตีครับเฉยเลยฮะ หนักกระเป๋ากันเลยทีเดียว 11-10 ครับผม เงินนำอยู่ 4K ครับทีม Secret สโนว์บอลรอไปก่อนฮะเอาสโนว์บอล มิดวันลีเลือดของเพื่อนมาได้แต่หินย้ำต่อโซไปอีกแล้วฮะถึงคู่ไปไซเลนคู่ครับแต่ว่าทางด้านโดของมาทำแมนครับก็นี่ครับอิมมูครับไล่กัดหมดไล่ตบหมดเลยฮะไอชาดบล็อกไว้แล้วก็ยังไงต่อวอร์พันต่อยปั๊ปปี้ไปก่อนฮะมาทำแมนกระโดดขึ้นตัวไซครับพยายามจะจูพยายามจะหลบไล่จ้วงอีกทีครับโนเทลตายครับผมหรือเปล่าสโนว์บอลอัดเข้าไว้ครับ หาด้านโนเทลจะรอดไหมไม่รอดครับผมและนี่ครับมิดวันได้ฮิวฟื้นมาต่อทางด้านนิชาเข้ากลางโดนแล้วตายไปครับอันตีครับคูดาวอยู่เองไม่ได้ใช้ระเบิดมาปล่อยซึมไปผมด้านมิดวันน่าจะไม่รอดและนี่เซฟพยายามถอยหรือเปล่าเอ้ามิดวันรอดใช่ไหมแต่ใส่ตีไม่ตายครับผม ตีไม่ตายแล้วตีไม่โดนไม่แน่ใจครับเมื่อกี้การเดินเจ้าเปิดมาครับบัตรไรระเบิดไปทางด้านโดของมาทำแมนตายเองครับเจอเปิดการเดียนแล้วไล่ทุบหลังฮะ เอาร้านครับผม ยิงกันไว้สโนว์บอลปาดเข้ามา โซบายถึงในแนวหลังอันติโอดีครับบอมลงไปวอร์พันต่อยยับต่อที่นิชา ครับผมจัดการโนเทลไปแล้วนี้ทอมสันก็ตายครับ วิ่งวุ่นเลยครับผมนั่นใส่ มิดวันตอนนี้ก็เข้ามาทุบรัวๆครับอ้าวโดนไซเลนครับมิดวันสวยจัดครับผมเรียบร้อยไปเหยียบด้านโดของปัดไหลนี่เองครับแล้วนูริไฟล็อกกันไว้ครับตบยับยับตบยับยับตบไม่อยู่ครับทางด้านโดของฝั่งเซฟตายฮะ นี่ครับโนเทลครับโดนไปอีกแล้วหรือเปล่าโนเทลสโนว์บอลชนเข้าไปใส่เนนปั๊ปปี้วอร์พันต่อยไม่ได้ต่อยไปแล้วผมจับภูมิลงยับต่อกริมเมอร์ถอยไม่ไหวผมใส่ไล่เก็บการผมเรียบร้อยตายคู่โนเทลซักซ่าครับทางด้านข้างนี้รับเจอวางลงไว้ใส่บอมอันตินิวเคลียร์ท็อปสันตายผมส่วนนั้นโนเทลก็ตายฮะ จับหุบลงคู่เลยครับแล้วระเบิดไปหุบเซฟหรือปั๊ปปี้แล้วก็ตีใส่มิดวันครับ มิดวันยังไงเนี่ยแบทเทิลชาร์จหมดไปแล้วผมตีครับเดินมาดูดมาเรื่อยๆพยายามจะเหลาแล้วก็จับหุบตัวเองไว้หลบนะฮะนูริไฟตีเข้าไปที่เซฟเซฟตายผมมิดวันพยายามจะไล่ล่าดิชาอิมิตันควิงครับต่อมิดวันครับผมถอยออกไปได้แล้วบัตเทอร์แมนแรมเพจครับควักยับเลยฮะ ไล่ตบตามหลังเป็นลายตัวครับตบเป็นลูกกันเลยทีเดียว
Bottom tower's about
เวียงขวานป่านมามิดวันครับ วามเจอวางลงไว้ครับแล้วนี่ครับโซบายขึงไว้ตีแน่นอนไลซิเลอร์กระโดดขึ้นตัว บัฟปี้ดีกว่าฮะ แล้วก็สโนบอลเอาไอชาร์ดบล็อกตัวเองครับเดินไม่ออกครับโนเทล ยืนหยุดนิ่งอยู่ครับออกไม่ได้บอกไอชาร์ดบล็อกตัวเองครับโนเทลยังไงครับเมทิโอไล่ไปเต็มหัวผมแบทเทิลทรานไปแบบเหงาปั้นมานาพูรัวๆมานาพูรัวๆโรลลิ่งกิ้งสะดุดไปครับโอเพนวูดเปิดมาเตะหน้าที่มือก่อนครับกระสุนตามหลังครับดับเบิลคิวนั่นนิชาครับ จังหวะจูเข้าจูออกนี่ไม่ไหวกันเลยทีครับว้าว มานาภู 1,150ครับ1150กันเลยทีเดียว มานา 3,400ครับหน้าลงนิวเคลียร์ยั่วมือมากครับตอนนี้ มันยั่วมือมากครับผม ไอซิเลอร์น่าจะเป็น ตัวของอาบิซอเบตแล้วหรอแต่อีเคอเรียระหว่างทางครับเตะหินไป
You want to tell it
กลิ้งชนยัดต่อครับ
Don't get too
กลิมเมอร์หลบจูครับผมเอากลิ้งวืดครับโดนจับผมอยู่ดีฮะทางด้านโดของฝั่งไทนี่ฮะ แต่เลนย้ำต่อโหนวดเน้นๆนวดเน้นๆนวดไม่หยุดครับผม
Their middle tower before?
ทางด้านนี้ก็บวกกันไปครับกระโดดขึ้นตัวลีเลือดอีกแล้วครับทางฝั่งมาทำแมนลงมาเข้าต่อครับผมจูเข้าจูออกอันตีลงนิวเคลียร์ไปโนเทลตายมิดวันตายครับผม ไล่ตามต่อที่ด้านของฝั่งซักซ่าครับ โรลลิ่งกิ้งมาชนพอดีครับผมอย่างเป๊ะเอาต้าคิวนั่นดิชาครับ มอนสเตอร์คิว และนี่ซื้อเกิดมาสองครับทำอะไรไม่ได้ครับโนเทลซื้อเกิดครับทีก็กริมสโตกของมันต้องใช้
And once again.
อ้อมหลังมาท็อปสัน โนเท ลเซฟ
Radiant are scanning for enemies.
บัตไรลีเช็คครับผมยังไม่เจอใครฮะ พยายามจิ้วพยายามแอบฮะแอบเรื่อยๆ
Radiant's courier has been killed.
ไปเคเรียทิ้งไปในนั้นเป็นบลิงนั่นเองฮะ และ GG ครับ
Dire's middle tower is under
OG ไม่รู้จะสู้ยังไงต่อฮะกะว่าเฮือกสุดท้ายผมเซอร์ไพรส์ฆ่าคนหน่อยแล้วก็ GG ครับแต่มันไม่ได้ฮะ แตกพ่ายไปครับผมก็เป็นเกมที่2ครับ Secret ชนะไปจอ match point ในเกมหน้าฮะ OG ยังไม่สามารถตีโจทย์จัดการนั่นทีม Secret ได้แตกนะฮะยังไม่ได้มาสักเกมเลยนะฮะณตอนนี้เกมไวจะจัดครับ29 นาทีจบเกมนะ Secret ครับผม31-14ครับในเกมนี้29 นาที มันช่างเร็วเกินจะรับไหวเกินใจจะอดทนนะ ต้องรอดูว่ายังไงฮะ ตอนแรกก็มีจังหวะเหมือน comeback กลับมาได้อยู่นะจังหวะนัวจังหวะมั่วนิดหนึ่งนะครับดึงเงินกลับมาเกือบเท่ากันนะ แต่พอ Secret แพ็กเกมกันมันใหม่นะแล้วก็เป็น Aghanim ของทางด้าน OD เนี่ยคือแบบจับหุบจับ Disable หุบ save หุบฆ่านะฮะ แน่นอนว่า OG เนี่ยถ้าเข้า fight เจอกับทางด้านทีม Secret เนี่ยต้องโดน หุบ2ตัวตัดออกไป2คนนะฮะ1-2 คนนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องยากจริงๆที่จะ team fight สู้นะ และยิ่งแบบโทรลอด Battle Trance มานี่โดน OD หุบเสียเวลาไป 4 วิฟรีๆนะ ต้องมานั่งออก BKB ครับ ในขณะเดียวกัน OD เกมนี้ไม่ต้องออก BKB นะออก Aghanim มาเรียบร้อยครับ นาทีที่ 18 นะ ไลซิลเลอร์ก็ฟาร์มฟรีๆไปครับ damage แบบล้นๆนะ ตอนแรกที่แพ้ fight นี่คง ไม่มีทางด้านตัวของไลซิลเลอร์มาช่วยนะ พอไลซิลเลอร์มาช่วยก็ชนะ fight แต่พอจังหวะไม่ดี position ไม่ดี Secret ก็แพ้ fight อีกนะครับ โดน pick off one by one นะ damage 29,000 29,000เท่ากันไลซิลเลอร์กับ OD ทางด้าน OG ไม่ไหวฮะ จะมา save จะมา snowball จะมา heal ฮะ ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ เอาล่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อครับในเกมที่ 3 ครับ